คือเราสบายดี ดีไหมและสำคัญคือส่งให้ตัวเราก็ได้ เดี๋ยวหลวงสอนให้แป๊บหนึ่งก่อนแล้วก่อนหลวงพ่อจะมาสอน นั่งสบายๆเขียนคล้องคอไว้นะเดี๋ยวจะสอนวิธีให้ก่อน หงายมือบนหน้าตักสบายๆวางบนหน้าตักสบายๆใช้ลืมตาเลย สูดหายใจยาวๆเวลาสูดหายใจสูดเหมือนเวลาเราไปไปเที่ยวอะเที่ยวทะเลเที่ยวภูเขาน้ำตกสูด หายใจยาวๆครั้งนึง ค่อยๆผ่อนลงมาที่กลางอกช้าๆผ่อนเบาๆนะผ่อนแล้วคลาย สังเกตที่เราเหนื่อยสังเกตเราเหนื่อยเวลา เราถอนยังไงเรา อันนี้เราไม่เอาเราสูด ผ่อนแล้วคลายช้าๆยกมือขึ้นมาสองนิ้วแตะไว้ เขาเรียกฐานของจิตเนี่ยตรงที่ห้อยพระนั่นแหละตรงที่แถวห้อยพระนั่นอ่า แตะไว้ เวลาใครไม่สบายพ่อไม่สบายแม่ไม่สบายอยู่โรงพยาบาลเราก็แตะไว้ แต่เขาเรียกว่านี่เขาเรียกว่ากลับบ้าน นี่เขาเรียกที่ที่ปลอดภัยคิดอยู่นี่เครียดใช่ไหมนี่เขาเรียก